BOUK พรมแสงรีวิว
สวัสดีค่ะ พบกันค่ะกับช่อง BOUK พรมแสงค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมา รีวิว อันนี้ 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 แล้วก็ อันนี้ ก็คือ ไม้ตียุง นี่ไม้ตียุงลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม้ตียุง ถอดด้ามได้นะคะ รุ่นเซฟตี้นะคะนี่ ลักษณะก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ อยู่ในถุง พลาสติกอย่างดีเลยนะคะ เป็นถุงหุ้ม ที่เก็บรักษา ไม้ตียุงนะคะ ลักษณะก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ
Wow!
ของแม่นะคะ ก็เลยจะลองมารีวิวดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหนคะ ก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ ที่แม่ซื้อมาก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ลักษณะก็ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีให้เขียนด้วยนะคะว่า ใช้แบบไหนคะเกี่ยวกับอะไรนะคะ ที่เขียนว่าไม้ตียุงรุ่นเซฟตี้พร้อมไฟฉาย LED ส่องสว่างแบตเตอรี่คุณภาพ คุณสมบัติและประโยชน์นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่มีถุงปิดอย่างดีนะคะงั้นเรามา เปิดดูข้างในดีกว่าค่ะเป็นแบบไหน ข้างในก็จะเป็นแบบซิป รูดเปิดได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาลองเปิดดูนะคะ เปิดดูก็จะออกเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะนี่ สีเขียวรูป
Wow!
น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะนี่ เหมือนเลขหนึ่งเลยค่ะ หรือไม่ก็กลับมาเป็นแบบนี้ก็ได้นี่
Wow!
น่าจะเป็นรูป ไฟหรือรูปอะไรสักอย่างค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วข้างๆนี่ก็เป็นไฟฉายของเราค่ะ นี่ไฟฉายค่ะ สามารถถอดออกมาเป็นไฟฉายธรรมดาได้นะคะ วิธีถอดก็หมุนแล้วก็ถอด ออกนะคะนี่ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่คือไฟฉายของเรา สามารถถอดมาเป็นไฟฉาย กับตัวได้นะคะ อันนี้ก็คือที่เสียบชาร์จ ที่ตียุงนะคะ ชาร์จไฟแล้วก็เอามาเสียบกับไอ้รู ข้างในนะคะ แบบนี้ สมมติว่าเสียบรูปลั๊กชาร์จเสร็จแล้วก็ เอามาใส่กับอันนี้นะคะ แล้วก็หมุน ให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะแยกกันเป็นแบบนี้นะคะ ที่ตียุงมีเสียงได้ก็เพราะ ปลั๊กอันนี้แล้วกันค่ะปลั๊กไฟฉายของเราค่ะ มาลองเปิดไฟฉายดูค่ะเป็นแบบไหน นี่ไฟฉายก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะนี่ออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ MRP MT-2029 นะคะ
Wow!
นี่คือไฟฉายในตัวของเขานะคะนี่ก็จะออกเป็นแบบนี้สามารถ ฉายได้ ทุกที่เลยนะคะนี่จะออกเป็นแบบนี้ค่ะสามารถแยกได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าไฟดับก็สามารถใช้อันนี้เป็นไฟฉาย ส่องได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ อยากจะตียุงก็ เสียบ เข้าไปในนี้ค่ะแล้วก็หมุนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ก็จะออกมาเป็นที่ตียุงของเราค่ะนี่ ก็จะออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่ตียุงกันค่ะนี่ข้างล่างก็เป็นที่ตียุงส่วนข้างบนก็จะเป็น ไฟฉายนะคะนี่ ข้างล่างก็จะเป็นไฟตียุงข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะนี่ น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ ในราคา140 บาทค่ะ แม่ซื้อมาในราคา140 บาทค่ะใช้คุ้มเลยนะคะมี ทั้งไฟฉายก็ได้นะคะ ก็ที่ตียุงก็ได้ค่ะเป็นแบบ ก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือไม้ตียุงของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราเลยค่ะรับรองทุกคนผิดหวังค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบายแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ ช่อง BOUK พรมแสงนะคะ ว่าจะอะไรมารีวิวนะคะ ถ้าคนชอบก็ กด subscribe ข้างล่างแล้วก็กดติดตามเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ ที่ตียุงของเราค่ะ ไม้ตียุง 2 in 1 ค่ะ